ไปทางลัทวันนี้จะพาทุกคนมาเสพงานศิลป์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับลัทในไปทางลัทนะคะ ไปทางลัทวันนี้จะพาทุกคนมาเสพงานศิลป์ค่ะเพราะว่าช่วงนี้งานศิลป์เยอะมากเลยนะ มีนิทรรศการงาน art เนาะในกรุงเทพอะเยอะมาก วันนี้ลัทจะพาทุกคนมาดู pop art กันค่ะ ของนี่เลย Andy Warhol นะคะ pop art เนี่ยเขามีความเอาสิ่งที่มันนิยมในช่วงนั้นอะจับมาเป็นงานศิลปะ แล้วก็เอามาถ่ายทอดจะสังเกตเห็นว่าบางทีที่เราแบบพอดู pop art เนี่ยมันจะมีความสนุกสนานโดดเด้งขึ้นมา เพราะว่าเขาจะเลือกใช้สีที่มันความสุดฉุดฉูดฉาด ฉูดฉาดใช้สีที่ฉูดฉาดแล้วก็แบบมีความสนุกสนานนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราได้บัตรมาแล้ว ซึ่งที่ River City ตอนนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่นิทรรศการของแอนดี้อย่างเดียวจะมีของแวนโกะด้วย นี่ถ้าซื้อของแอนดี้เนี่ยจะ สี่ร้อย บาท ถ้าของแวนโกะสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าซื้อทั้งสองอย่างจะเหลือ เจ็ดร้อย บาท เออเราก็จะได้บัตรมานะคะ แล้วก็พร้อมบัตรคิวอันนี้
มาคิวไว้ทำอะไรอ่ะ
คิดว่านะมันจะเป็นรอบเป็นรอบให้เราเข้าไปชม เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าให้เราไปดูแอนดี้ก่อนนะเราค่อยไปดูแวนโกะปะไปกันทางไหนวะ
บอกว่า Andy Warhol เนี่ยเป็นศิลปินคนแรก ๆ เลยที่ใช้ภาพ portrait มาทำเป็นรูปแบบสินค้าอะไรเงี้ยแล้วก็ตีพิมพ์ก็จะมีเห็นแบบรูปเป็นศิลปินนักร้องอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยทำเป็นแบบตราสินค้าอะไรเงี้ยเป็นคนแรกๆอ่านเอาดิ
อ่า อืม จริง อ๋อดูมีความรู้อ่ะ Andy Warhol นะคะทุกคน นอกจากจะเป็นคนแรกที่เริ่มวาดขวดโค้กออกมาเป็นภาพโฆษณาศิลปะแล้ว เขาอะยังเป็นคนที่ทำพวก magazine เนาะทำปก magazine วาดศิลปินอะเยอะมากๆ นี่ดูดิออกแบบปกปกเพลงปก
ออกแบบปกเพลงปกเพลง
magazine ก็เลยวาดดาราศิลปินต่างๆเยอะมาก เนี่ยค่ะไปดูเลย ถ้าเป็นอันเนี้ยเริ่มเป็นภาพถ่ายแล้วอะแล้วก็ผสมกับการวาดแหละแล้วว่านะ อันนี้คือปกอัลบั้ม ที่นี่นะคะทุกคนนอกจากจะมีงานอาร์ตให้เราดูแล้วเนี่ยยังมีมุมให้เราถ่ายรูปด้วยสังเกตจากครีเอทีฟของเราเมื่อกี้นะคะ
<laughs> ว่า
ถ่ายไม่หยุดถ่ายไม่หยุดเลยถ้าเกิดว่าใครชอบถ่ายรูปนะคะตอบโจทย์มากค่ะที่นี่
ก็คือว่ามันจะมีเฟรมใช่ไหมแล้วเฟรมอ่ะมันมีหลายสี
อืม
ก็เลยคิดว่าตั้งแต่เข้ามาก็ตั้งใจว่าจะถ่ายให้ครบทุกเฟรมแล้วก็เอาไปเรียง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 แล้วก็เอาไปลงไอจี
อืม อ่า <laughs> เออก็จะได้ภาพสวยแน่นอนอย่างเงี้ย
ใช่มันก็จะแบบดูป๊อปป๊อปนิดนึงเพราะว่าสีสันของงานข้างในค่อนข้างจะฉูดฉาดอืม
อืม มันก็จะจัดใช่ไหมกูจะไม่พูดคำว่าฉูดฉาดเดี๋ยวกูพูดไม่ชัด
เราพูดผิด
มันคือกระป๋อง tomato soup มันเหมือนกับ tomato sauce ป่ะก็ซอสมะเขือเทศอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอะทำไมมันใช้คำว่าซุปอ่ะ
อาจจะเป็นซุปมะเขือเทศไง
ฮะอ๋อเขากินซุปมะเขือเทศกันด้วยเหรอ
ไม่รู้
นี่ทุกคนเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นดีไซน์ที่ดังที่สุดของแอนดี้นะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ยังใช้ดีไซน์นี้กันอยู่เลยด้านหลังนี้นะคะทุกคนมันจะเป็น pop art แบบใช้ silkscreen ทำบล็อกออกมาแล้วก็สกรีนสีออกมาแต่ละสีให้ออกมาในสีที่ต่างกันเนาะ
ยกตัวอย่างเช่นให้นึกง่ายๆก็คือ
อืม
ทำเสื้อ
เสื้อยืด
อ่าเสื้อก็เป็น silkscreen เหมือนกันใช่อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงใช่ค่ะของแอนดี้เหมือนกันนะทุกคนเราออกจากนิทรรศการของ
ถูก เทคนิคเดียวกัน
Andy Warhol นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่นิทรรศการของแวนโก๊ะซึ่งแวนโก๊ะเนี่ยก็เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็เขาจะมีจุดเด่นก็คือการลงสีฉูดฉาดแล้วก็มีทีแปรงค่ะที่ชัดเจนแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงจ้ะอันนี้ก็จะเป็นภาพ self-portrait นะคะก็คือเป็นภาพที่แวนโกะเขาวาดตัวเองสังเกตว่าดูหล่อนะหรือเขาแบบวาดตัวเองหล่อกว่าความจริงอะ <laughs> เห็นชัดมากเลยอะเป็น signature ของเขาเลยอะคือการแบบลงสีแปรงอะที่มันชัดเจนมากอะ
เออ
อันนี้เป็นภาพพิมพ์ตึง <laughs> คือเขาอาจจะเน้นมากเลยนะเรื่องสีที่สื่ออารมณ์
สีเหลืองของแวนโก๊ะเนี่ยก็อาจจะหมายถึงความเป็นปกติของเขาหรือแบบการสติหลุดในช่วงนั้นๆเพราะว่า
อื ม
จริงๆแล้วแวนโก๊ะเนี่ย
อารมณ์ mad อะเหรอแบบคนบ้า
อ่าฮะเหมือนกับว่ามีอาการป่วยส่งผลกระทบกับจิตใจแล้วก็อารมณ์
เออ ในงานนิทรรศการของแวนโกะนะคะทุกคนส่วนมากแล้วอ่ะมันจะเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติของแวนโกะแล้วก็รูปภาพดังๆของเขาว่ามันมีความเป็นมายังไงมีการสื่อถึงอะไรในแต่ละรูปอะไรเงี้ยจะเป็นส่วนมากแล้วก็จะมีการฉายโปรเจคเตอร์เออให้เยอะมากซึ่งก็จะเป็น mood and tone และอารมณ์ของงานของแวนโกะถ้าเกิดว่าใครชอบถ่ายรูปในอารมณ์ที่หม่นๆนิดนึงนะเพราะว่าแวนโกะเนี่ยประวัติเขาอ่ะเป็นชาวเนเธอร์แลนด์แล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะลำบากในช่วงชีวิตที่ตอนที่เขาเป็นศิลปินนะเพราะว่าภาพวาดของเขาไม่ได้รับการยอมรับในยุคนั้นหลังจากที่เขาตายไปอ่ะภาพเขาถึงจะดังขึ้นมาตอนที่เขามีชีวิตอยู่อ่ะก็คือลำบากมากภาพที่ออกมามันก็เลยจะมีความมืดมนเยอะหน่อยเนาะแต่ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันถ้าเทียบกับ pop art pop art ก็จะมีความสนุกสนานได้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออก็ใครชอบแบบไหนก็ไปดูกันได้แต่ว่านอกจากของสองคนนี้ที่เป็นศิลปินดังๆเนี่ยยังมีงานศิลป์ของคนอื่นๆอีกเยอะเลยนะทั้งงานของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้สามารถเดินเข้าไปดูได้เลยที่ River City ตรงนี้นะคะ ขอแวะเติมพลังก่อนด้วยเฟิงจูหมูเจริญนะจ๊ะมันคือเกี๊ยวซ่าหน้าเปิดลองชิมกันมีรสดั้งเดิมหมูดั้งเดิมสามก๊กเห็ดห้าอย่างหม่าล่าแกงฮังเลแห้งบะหมี่คลุกซอสด้วยแต่ละรสอ่ะมันก็จะมีหน้าต่างกันด้วยอ่ะ เกี๊ยวซ่าเปิดหน้านะจ๊ะร้านเฟิงจูมั้งเออนั่นแหละเฟิงจู <laughs> เฟิงจูอ่ะเขามีให้เลือกหลายหน้าแล้วก็หลายรสมากเลยนะมีแบบดั้งเดิมมีหม่าล่ามีแกงฮังเลมีสามก๊กสามก๊กก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีอาจจะเหมือนสามเกลอของบ้านเราซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าไหนเป็นอันไหนบ้างเด้อเหมือนเล่นทายปะ
อืม
ว่าแบบจะได้รสอะไร มันหอมดีนะมันหอมเหมือนตอนเขาทอดอ่ะเอาจริงๆคือเหมือนเกี๊ยวซ่าที่ผสมขนมจีบแต่เมื่อกี้ที่กินอ่ะน่าจะเป็นแบบรสดั้งเดิมไม่ได้มีอย่างอื่นแปลกปลอมเข้ามาคือถ้ามึงได้หม่าล่ามึงก็พังเพราะมึงไม่กินหม่าล่า
หม่าล่า อันเนี้ยน่าจะเป็นสามเกลอ
อ่าสามก๊กสามก๊ก
ได้กลิ่นเออเออนั่นแหละสามก๊ก
อืมอืมอืม
ก็คือได้กลิ่นกระเทียมพริกไทยรากผักชี
พริกไทยรากผักชี นี่เขามีน้ำอันนี้ด้วยนะหวังเหล่าจิจี ถูกว่าว่าอ่านผิดอะหวังเหล่าจีมันคือหล่อฮั่งกล้วยแหละมั้งเขาบอกนะ อื
ก็คือจืดเพราะอะไรน้ำแข็งละลาย
แล้วแข็งละลาย แต่มันก็มีกลิ่นสมุนไพรอยู่นะ หอมๆเฮ้ยแล้วนอกจากนั้นเว้ยเขาก็จะมีน้ำส้มนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวปั่นด้วยค่ะ
ทีนี้เป็น question ตลอด
เออแบบกินแล้วก็จะคิดว่าใส่อะไรแล้วก็แบบไม่ได้แบบ
ใช่ไงมัน
ความเชฟ
มันเหมือนเออมันเป็นแบบพอเรากินใช่ไหมเราก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยในนี้มันใส่อะไรวะแล้วก็กลายเป็นหน้างงๆแต่จริงๆคือมันอร่อยเว้ยเราจะกินอันที่สองแล้วนะซึ่งจะเป็นการสุ่มอันนี้ฮังเลปะไม่แน่ใจ
หม่าล่า
อืมหม่าล่าว่ะเผ็ดอ่ะมันแบบซ่าๆมีความซ่าๆลิ้นแล้วก็มีรสเค็มแล้วก็มีรสชีสชีสอันนี้เขาใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะทุกคนอันนี้แหละฮังเลคือมันจะมีกลิ่นของเครื่องเทศฮังเลเขาเอาแค่กลิ่นมาเขาไม่ได้เอาหมูสามชั้นใส่เข้ามาด้วยชิ้นละสิบสองบาทนะทุกคนคนเยอะมาก
อ่า มาก
แล้วก็ให้บรรยากาศเหมือนแบบเหมือนอยู่ฮ่องกงอืมเบาๆซึ่งแค่ออกจากนิทรรศการมาออกจากตึก River City ออกมานะคะก็จะเจอร้านนี้เลยงั้นก็มีโอกาสเจอกันใหม่ไม่ใช่ดิเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Friends Matter ของเราด้วยนะคะแล้วก็รอติดตามว่าไปทางลัทรอบหน้าจะไปที่ไหนเจอกันใหม่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีเพจแล้ว
ให้ทุกคนเพจ Friends Matter นะคะฝากทุกคนกดไลค์และกด Follow ให้ด้วยอยู่ใน Facebook นะคะเพจลัท Masterchef ด้วยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะ
<laughs>
<laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย